เบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก็ ทำการกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เบิ่งนะครับบองโยนี่โอ้เหมาะครับ โอ้จ้องสองอันครับ จ้องใส่สองอันครับโอ้มันถึกแล้วเบลเว้ย
ทางไหน
ดังได้ดัง ทางขอกสุดครับ
ใช้เข้ากล้องข้างใน ไม่ค่อย นี่กดแชร์หางกล้อง
เปรี้ยวไหม เดี๋ยวดังขอ อะไรถึกแล้วตัวน้อย ยังไม่ทันถึกวะ นั่นดิ้นอยู่หลายเทียเลย โอ้ดัง
โอ้โหถึงแล้ว
เอาดังดิดังทีเป็นไงครับ
เอ๊ะมันก็มีตัวฝ่าย โอ้ย มันโกหกเรา
พึ่งพึ่งมันดอก
อ๋อไหนทางเนี่ย
เออเอ้ยโทรศัพท์เชียงนี่อาจสิสั่นจังหน่อยนะครับ <laughs> รุ่นถึงจังหน่อยครับ เบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศ
มันถึงเลย
ทีมงานหนึ่งมาจากถือว่าถือครับ ก็ท่านี่เห็นเป็น เงียสมผมครับเงียสมผมมัน เจ้าอื่นมาถึงมาถึง มันคนละเงีย <laughs> มากิน มันดึงเงียสูตรนี่นะครับ
ตุกกะทิครับ
เงียสูตรนี้เป็นเงียเผาครับ
เป็นสิ
โอ้วันดัง
โอ้มันถือ หมุนวะ พันขาพันขาวะ
มันนอดตานอดตาม
น้อยเนาะ
อ่านตัวน้อย กลัวมันเป็นรางกันเถอะ รางขอกสุด กินคอย
ยี่สิบหล
งมเอายัง ได้อยู่ ใส่ด่างกัดไว้บ่
ซิกผมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เปรียวด่างกันขึ้นมากันได้เบิ่งกันนะ
นี่
ดิ
แสดงจะจาก ถือว่าแล้ว
ปลามันดึงมาเฮง ถือแล้ว ของกัน
อี
ของพันกันแบบ พันกันมาเนอะ
ถืออยู่บ่ บ่ตะกร้อมองมานำตัว ไป ว่าด่างสุดท้ายมันถือแล้ว บริ
นอนบ่
อ่า มันดังตลอดเลยนั้นดังก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊กหากว่าแม่นดังแฮง ยาวเบิดเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นมันซีใส่ยิกมันมนอยู่ดิ
อ่ามันเป็นผงหมด
มัน มักมันเลยป่าทุกผ่า
เฮ้ย ธรรมดาแล้วไปปลายปี มักเผา ตึกปลายปีนี่ต้องเผาครับพี่น้อง
เฝ้าอย่าง
มาแต่เอาห้ำกับมันบักเผาของเฮาใกล้กันได้ผลเท่าไหร่ ซื้อเพิ่น มาแต่ห้ำบอลเลยบัง
ดึงไว้ลูก ดึงไว้
ทำได้อยู่
ดึงมาสามเซนนั่น
เนี่ยว่ะ
อย่างนี้
พูดเดี๋ยวมีดกูมาตัด
นี่
มีดกูดวงยังไม่เขา นั่นเห็นบ่
มันนี่อยู่ตรงคอยนี่มี
มันบ่แม่นพูดดังอยู่พุ่น
เออมาเพิ่ม
อันนั้นถุงมันกระดังเก่งเก่งเลยอันนั้นดังต้องเทีเดียว
เอาถุงมาเลย
ใช่ อยู่ตรงปันนี้ปันซ้ำ มีป่ะ ไม่ถือ
ทุกคนมองไปได้ขยัน
นี่เราทำอะไร
โอ้ยเงี้ยเขาวันนี้อยู่ได้โดนอยู่ครับ แจ๋วสุดยอดครับเงี้ยมัน เผาลายครับ
มึงใส่อะไรให้บนอะไรดิ เงี้ยไปน่ะ ไอ้สเต็ป
<laughs>
โอ้ยใครที่เต้นเหยียบสเต็ปไปกัน มาแล้วมันเดียวบอกละ
พี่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 ง่วงมากพี่นี่มั่งกูยืน
แขนกล้องนี่สิ บ่ บ่รู้เลย ไอ้เจ้าคนอะไรบ้างนี่เป็นของเนี่ย
บ่บ่ว่างมึงบ่เลย ก้นกูเห็นก้นย่างฮอดกลางเลย ตอนนี้ผลงานก็ได้สามตัวแล้วครับ อันตอนมันถึก บ่สมผมค่ายเช็ดน้ำของครับ บ่ทันครับบ่ทัน ถ่ายให้เบิ่งบ่ทัน
นี่
สะใจสะใจ
เย้เย้
ตึกตัวใหญ่ มันสิขาดดิน
เรียบร้อยเลย โอ้ย
มันเป็นไง
ตรงนี้นี่เจ้า หนึ่งไปเจ้าขึ้นมาเลยมันขาดที อุ้ยเอาวิดหน่อยเนาะ
มันดึงแห้งเถอะวะ
แต่ยิงเราดึงไม้มันสู่มือเราจุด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 เจ้า เออใช่ อุ้ย เฮงเฮงเฮงว่าดึงไปโดดเขาดึงเขาสู่มานี่มันไปได้เรื่อยเลย ไม่รู้ว่าป่า
พลาดแล้วครับ โอ้ ได้มาแล้วครับ หนึ่งเต็มครับเต็มน้อยๆ ดีกว่าอะไรเอาเก็บไปเรื่อย
ปลาดึงมาแห้งนะ
อ่า
ทีมงานตกลูกป่าครับ
เรียบร้อยครับคลิปนี้ บ่ทันได้จบครับคลิปนี้เบิ่งไป
มาไปไง
ยาวๆครับ
ความบอก แล้ว ก็ความ
รู้ตัว ป่ะ
บ่ดูแล้ว ไปปวดแล้ว
ลงไปปลดเลย
ง่ายไม่ไง นี่มากเดียว ชอบมาก
หมักเดียว ถือว่า ไม่ถึกเลยครับยังไม่กิน
จะจีบเลย
อะไรล่ะ เนาะเนี่ย โอ้โหเนาะ โอ้โหตัวดีนะ
พอดี นาดมันมาอีกแล้ว
ตัวนี้มันนั่น นี่ก็ตลาด
นี่ใส่เงี้ยอะไรมันเปียงเงี้ย วงปลายมันซุ่มอยู่ โอ้อะไรเต่าเกียดหน่อยมั้ง
มันนี่ได้ป่าเลย
สองหลังคนนี้ คนหลังคนครับ
โอ้นั่งก็ตอนเล็กๆอยู่ ห้องวะ สัตว์ง่ายวะ สัตว์เยอะไปครับ
โอ้ยพูดแมวไปไว้พูดแมวผู้เดียว โอ้เอาไว้ไกลๆ อย่าไว้น้ำมูเขาดิ อย่า โอ้อะไรครับ โอ้ล้างนี่กระทึก ยัง
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ย
กูกูจะเอไปไรมา ไปยง
มามาขึ้นมา โอ้ยจะมีอยู่ว่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ยใส่อะไร โอ้ย
ด่างเข้ามาเลยดิ
มาเลยสูงกันสูงกันกัน
ของจริงครับของจริงไม่ได้หมูครับโอ้ย ยาสูบข้าวของนี่แน่นอนครับแน่นอน
โอ้ย ได้มันเหมือนกันมันเหมือนกันพูดพลาดเขาไปยาพุ่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ไปขึ้นไป โอ้ย
มาเซลฟี่
อ่า
เกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวไม่ได้มูไม่ได้มู
นี่ครับ โอ้ย
โอ้โห
ในที่สุดก็ได้ตัวครับหลังจากขาดเป็นวันเป็นวันมาโอ้ยมันกัดถึงหมาไงชื่อหรอ
เอาเซลฟี่อย่างไร
เอากล้องมาไหมได้
ยูทูบครับยูทูบสุดยอดครับสุดยอด
เอากล้องกัน
แต่ว่าขันตาน้อยก็รอดดิ มันต้องใส่ ใส่สามถือถือถือพูดนางไกลๆพูด
หลังแรกหลังแรก เออ หลังนี้ละ
ไอ เอามาอีกนะเอาสัตว์ใหญ่มาอีกนะ
โอ้ปลาเขา
มวยมาบ่ถือนี่มันถืออยู่ในป่าอยู่นี่เป็นจังไดบ่นี่ บ่ตอบสนองเลย
กินเบี้ยเดียวสินี่
เออว่าถือ
ก็ตามแล้วเนาะ
ดึงมาบ่มีดึกๆจักเม็ด ขนาดดึงตะกร้อเป่ามา
โอ้ยลูกหอยเขาตีตั้มตัวตั้มมีดึงแห้งที่นี่
มันห่วยหยัง ตัวน้อยๆกูว่ามันถือตัวใหญ่
ดีนี่ปักปักปักเรียบร้อยหนึ่งแต้ม
เออปลาตะกร้อมา
โอ้ดูล่ะ ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวโอ้ดูน้อยมัน อันนี้ไว้ดีจังเลย
โอ้
ดูน้อยดูน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว ดูน้อยจับหางเลย
สบายเขาสบายเขาครับรอบดิ
จับจับจับ จับหนวด เออ เดี๋ยวนี้ นู่นเนี่ย
เอาลากขึ้นมาเลย
มาพี่ท่าน มาแล้วครับ
ผมถ่ายรูปผมถ่ายรูป
กลางขาดเนาะ อยู่ไปหรือเปล่า
จะเป็นไรวะ
นี่ยังปีมา
เทียบหนึ่งครับ
เที่ยวปุ่งนี่
นะ
เฮ้ย ตัวเล็กครับตัวเล็ก บางหันหยามันหลายครับ เอาอีกแล้วครับสบายครับเมื่อนี้ เอาไม่ได้ตัวน้อยครับเนี่ยครับ สบายเข้าหาได้ครับ สบายน้อยครับโอ้ มีแต่ใส่ตัวละโลนี่แหละครับ
นี่เครื่องรู้
ตัวนี้ไม่ถึงโลครับ
เอามากด
คิดมาได้ไหม หยิบมา
ถือเจ๊กตัวนี่
ตัวเดียว
ตัวนั้นมาเฉย
ใช่ถึงไง
ถูกต้อง
ตัวเก่า
ใส่ไว้พริกขี้หนู กินแรงก็เลย
อืม
อุ้ยปากมันขาดไปเลยเลย มันถูกแค่ครับ
ตอนนี้ก็นี่ครับเบื้องบรรยากาศโอ้ย้อนแสงตะเวนครับ แต่ว่าภาพเนี่ยโอ้สวยงามครับ เบื้องครับ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดแล้วครับ โอ้ไม่ก็หมานอยู่ครับหมานอยู่ยาสูตรใหม่ สูตรยัง จะ สองคูณหนึ่ง <laughs> ยาสูตรนี่สองคูณหนึ่ง นี่ครับในเรื่องบรรยากาศเบ็ดครับเบ็ดเขามาเข้าหลังครับ ตีขีดนั้นออกนั่น
โอ้ยังกลับเลย
ปลากะนี่เลยครับ เฮ้ยปลาขึ้นมาเบิ่งนะ โซ่ผลงานของวันนี้นะ
โอ้ย
เป็นไหนครับเป็นไหน ป่าอย่างว่าคือถือเก็บว่านบ่ถือนะ
เอา ผมก็มันขาด
นี่ครับ
ใช่ยังจังได้ โอ้ขาดเลย ไปเร็วเร็วเร็ว
แม่ข้าตีน
ขาดใจเย็นเด้อ
เฮ้ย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  ยังคิดยัง นี่ครับนี่ครับ
อ๋ออย่าไปเหยียบไปเร็วไปเร็ว
ยัง
โอ้โห
โอ้ยตัวเดียว
ปล่อยชาติตัวน้อย
เดี๋ยวตะกร้องเอาไว้ใส่นี่